ทุกคนมาต้องงงเนาะอันนี้คือข้าวดาาของค่อยเนาะเดี๋่เราจะยอนลอยไปตอนทีโมูของเฮาคูนี้บอกว่าจะไปตั้งแชมป์ไดที่วังเวียงเนาะในจินตนาการของเฮาก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ันนน่นเอแต่ความเป็นจริงเป็นยงไเฮาไปเบิ่งน้ำกัน ตอนนี้เขากลับมาทางด่วนแล้วเนาะสถานีทางด่วนซึ่งเฮาจ่ายค่าผ่านใช้บริการ75,000กีบโตคันเนาอสำหรับรถเก่งรถน้อยเนาะเข้ามาเขาก็จะเจอไอ้ตำรวจเนาะแต่ว่ารถเฮาพิเศษบริเทกลัด <laughs> ว่าไปอันนี้ก็คือสภาพหน้าเจ้าของซองเนาะซึ่งเฮาได้ขี่รถ จากทางด่วนเข้ามาในวงเวียงประมาณ90นาทีก็คือนอนยาวๆหากตื่นนอนเอาตอนนี้เข้ามาในเมืองเวียงแล้วเนาะในคลิปนี้เฮาก็คือภาคยาวๆเลยเนาะเพราะว่าในการถ่ายทำของเฮาอาจจะไปถ่ายครบทุกขั้นตนอนเฮาถ่ายเฉพาะไฮไลท์บางคลิปเท่านั้นกันเลยได้มาย้อนภาคาำลังนั่นเอง รถคันทางหน้าก็คือเป็นรถของมูเฮาเนาะซึ่งเขามานำกันหกคนแล้วก็มา1โตนั่นเองหลังจากขี่รถเข้ามาเฮาก็แวะเบิ่งวิวนุนนันนี่หน่อยหนึ่งเนะาะเฮาจะมาแวะทายหาูปซึ่งมูไปเห็นรถของไพกับ่บฮูเนาะเฮาก็เลยได้หุปมาแบบบ่ต้องเสียเง,งินซารถได้ให้หุปแบบฟรีๆเลยเนาะหลังจากทายหูปกันแบบนํำใจนะเนาะเฮาก็จะขี่เข้าไป าบึงดินของมูที่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งแคมป์ในตอนแรกเนาะตอนนี้เขากำลังจะ เราจะได้ออมกลับไปอีกเนาะกลับไปทางเก่าอนี้เขาหอดเวนกเวเดียห่อที่ตั้งแคมป์แล้วเนาะมันเป็นน้ำตอกมาพี่ลยนทีตั้งแคมป์ของเขาเราจะได้ย่างเข้าไปว่ารถมันจะเข้าไปบ้างไหอันนี้เป็นดินของมุงบ้านังมเีย ห้องกำลังจงยังไปเบินงสกานทีบานเขนนั่นเองอากาศจะแบบดีแหงนู ก็คือน้อมูมเขาพามาเบิ้งดินสืส่อเขาจะไปตั้งแคมป์อยู่นี่นั่นเอง่องจะว่ามันอาจจะอยู่ไก่ล้วก็ยันความบบปลอดภัยเพราะว่าไฟฟ้าบบมีแล้วก็ห้องน้ำเมียงต่างๆบบมีเนาะแล้วนี่ก็คือที่ตั้งแคมป์ตัวจริงของเฮาเนาะคือที่คิดไปเลย <laughs> และเฮาก็เลยมาตั้งแคมป์อยู่ที่บ้านพี่น้องของหมเนาะซึ่งก็จะเป็นคนท้องถิ่แถวนี้เนะะเาะเฮาจะเกี่ยมกลางเต้นเพื่อ

สุดไปอไปไปเฮ้ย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 ูกมาแล้วอาบูนมันก็จริงเจ้เจ้เจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮห A สภาพหลังจากเขาดาว ทาบนไอทายแ่ทำยนาะวนี่ก็คือสภาพตอนเช้าเนาะหลังจากที่เขาดาวนักกันไปก,ก็คือแฮงทุกคนเบิรงกจบสภาพเนาะอันนี้เขาก็จะทายอินเสิร์ตให้เบิรงรีวิวในหนึ่งสภาพกาันหลังจากที่ผ่านเมื่อคืนนี้มาเป็นจิงได้ <c oughs> ก็คือสภาพซบ สัมภาษณ์คนมากินเบียร์เมื่อคืนนี้กันมวนมาเมื่อคืนนี้คนกินเบียร์สุดยอดเลยว่ากินเบียร์ซันเดย์เต้นเอาเต้นเอาคุณนักกดนกการ์ดฟกขี้เมาขี้เมาขี้เมายอมแต่มีขี้เมาหนึ่งชนะมีความเจีมตัวความเจีมตัวเสียออกไปรินน้ำซอง ามาหอทำนางฟ้าหรือว่าทำนางนอนนั่นเองรีสอร์ทรีสอร์ทอินเตอร์โซนฟังนั่นนอนเดี๋ยวก็เพื่อก็ตกอลกำจัดมหาพอลแล้วรักความชายแดนคิดกดใหม่ โซนรีสอร์ทแล้วเขาจะเสียเข้าคาเข่ารีสอร์ทครซตพันกบนันเองได้หรอบอันนี้เป็นรีสอร์ทโซนเนาะงามหนุ่ม้ลูกข้านั่งนี่เบาเลยละอันนี้คือเป็นไทยหู้เหรอ นมจะกินเลขนมกิน้ไม่รอนี่ขนมิวคจิงฟ้อน่อนมกินข้าแล้ววะกินตอนเช้าตอสวยยังน่าสุดก็คือกินอาหารว่าแล้วโอ้ยขาบูชาภาพแบบขนมเป็นจัดการเรียบร้อยลูกกตทอมันด้วย มันหนียเคแทงโอ้เจ้าทีเจ้าถ่านมาแล้วเจ้าทีเจ้่าโอ้เนหนมเลยวะเจ้าของมันกระจดีเอาข้าไห้นมนมไปใส่ไปกรหักไปแงนาอนนี้เไปใส่กรหักกรแฮงกาเลวขนมละเจ้าทีเจ้าถ่าน ยูโกันะไม่่อชัวรูเป็นปีนไปดูว่าแล้วจากที่เฮาเว่กินข้าวอยู่อินทตอรโซนรีสอร์ทแล้วกับเว่ายโฮมดินเครื่องดินชมบิวอย่างต่างๆแล้วเฮาก็ขึ้นมากินโรตีแล้วก็บเว่ไปนั่งชิลอยู่ที่บาร์ก่อนจะกลับไปแคมป์คืนนอง จากที่เมื่อคืนนี้กลับเข้ามาในเข็มกับเพียกันมดเนาะกลับเข้ามาก็คือนอนเลยทุกคนตื่นสมากาหิวข้าวเนาะพากันมาแต่งกินมื้อสุดท้ายมื้อที่สามก่อนที่จะเข้าไปลิ้นอยู่ในเมืองแลวก็จะกลับเบียงนั่นเองตอนนี้เรากำลังประสันกันว่าตำมะคงแบบปักเซกับหลวงแหลวบางอะไรที่แซ่บกันตาเบิ่งจากสไตล์กันซอยตอนละเนาะแกบอกขึ้นกันแล้วอันนี้แบบ บ้านเตไมเขาต้องน,น้อยละเอียดละเอียดซอยๆไม่อกอ, <Okay. S 1> อบกัอองคับมร่วงเขาจะเหยียดกลินแทกนับนี้เดี๋ยวทาเาเบิ่งกันว่าตำบอกว่าแล้วกรรมการจะบวชพว้เด็กไรากัน,นจะไ้ใ้น้ำตาลก่อนฮะให้น้ำตาลก่อนรสชาจะไปไหนไหนนำรสชาติจะไปทังคบผมเลยเยต่อเปิดมะนาวใน้ำ ไปรับยูทีแปงนัวเนาะใส่ลาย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 ใส่ลยหนึ่งพอกินจานน้ำในน้ำตับมะเขือเทศใส่แปงนัวหลายนะกินแซ่บดีแต่ว่าไอเสียงเะฮะกินแล้วก็สุขภาพทำดีว่ะแมนใส่หนึ่งถ้าไปนิ่งที่ตัวกาแฟแบบน้ำป่ามันจะสวยทรงรสชาติความนัวให้ใส่หลายเค็มใส่หน่อยจะนัวกะปิในน้ำเนาะบ่ให้ใส่ไข่ตรงนี้เลยอันนี้อันนี้กินอะไรเด้อ ใส่ดีพอแม่นนึงมมส่ให้บานปู่ยังใส่ใส่มันติดมันบวนิดนึงอ่ปะกินล้วมีไข่เอ๊ะแต่บงหรอ่างิหรือเปล่ามีไข่ไหนถูกกินน้ำสูไหนูใส่กะปิกูกินไปละได้ได้ แล้วหัามาโค้งแบบแบบไต่ตอนนี้เขาเสียมาตำแบบหัวบางเนาะพวกเคยตำดอกก็ให้ตำกระตำไปกะคือเขาสูตรกัาปกติเขาโบไซปัดแด็กเขาคั้นตอนใส่ปัดแด็กแล้วมันจะมีคนกินน้ำเขามาได้ฉะนั้นแล้วเขาขั้นตอนใส่ถ้าีเขาใส่กระเพร็ดกระเทียมกะน้ำตาลสปอนเซอร์ใส่น้ำตาลสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วป้า โอ้ไใ่กนแล้วเม่อกี้นั่นเดี๋ยวๆส่งเดียวทองครับทปนเซอ้์อยู่เดียวเป็นนัวใส่กได้เพ่อนป่ะกิ่นเป็นนัวละผมสิรินที่ดมันมุเกียว์หรอกเบิงได้นี่คือกิ่นมา15ปีแล้วไม่ได้มีผมรนจากกันไม่ได้มีผมนเ่กินได้ปกติมันไปโฆษณาไปมาร์เก็ตติ้งซื้ออันนี้เป็นมาเทออกได้ก่อนม่ายันนี้ตั้งเฮดเออเวลาสิแสดงเป็นคน้ป่วย่ไหต้งปวยแก้มาตั้ง4ปีแล้วเป็นข้าวะ ถ้าคนมาคนถามมาต่ำมัเพ็ดเลยได้บอออกกระเทียมมาต่ำไป้ได้บอเพราะต้องใส่น้ำตาลแต่บอต่ำได้แต่ไม่ใช่พวกเซตตามึองพวกเจ้าก็ต้องเอาน้ำตาลเอามัเพ็ดเอาน้ำตาลเอาแป้งัวใส่เพื่อมันจะได้เป็ดกอแต่เขาถามว่าเออขั้นต่ำเลยแบบพวกเซตตาแบบนีแต่เอาแป้งตาใส่เนาะแบบนี้เนี่ยจ้างไถ่กับพวกคนดึกใส่เราจะไี่ประเทศมันมาทำห้ามละเออต่ำห้ามเราต้องเฮ็ดแหลกหลายมันได้กลับมันคงลงเลยเมื่อกี้นี่สูตรทางกันทางใต้เพปันจะ ปรุงรสก่อนแปลเขาออกมาคุงลงก่อนเพื่อเวลาเขาเบีบแักนาวลงี่ยลงมันจะได้ลงสิตัวเนื้อเลยมันจะได้ส้มแบบจีบสะเด่งเลยอย่ะนะแซลมอนย้ำแซลมอนกมันจะออกสมบัติแบบนี้แหละรสชาตินะม,มีเดมีเพียเดียวบรรยากาศเนาะของคนผมลนนะ <laughs> แกไดว่ากินเป็นนัวมเเือพิสูจน์มาแล้วกู่ไกินนักเกลืออหนทั้งโรนฝรั่งเลยสันกินเป็นนรนเร่างวอเป็นมีอันื่นเด้เป็นนัววอเป็นเป็นนัวเป็นผงยางไงี้ยเคร่เดียมห้โรนกําเดือพีน้องซซม่าพี่น้องกินข้าวำกันตันยิบจานให้หมดยูนาคือเก่าา้าไปปลาเขาสอนอุตานี่สอนนีบนรอมาจำเจลตัวนี้สอง กีดอกเอ,อกเ้ออกเ <c oughs> นนอกบานหน่อนี่ <c oughs> ซึ่งหลังจากที่เฮากินข้าวแล้วแล้วเนาะเขากพา,ากันออกมาลินอยู่ที่บุรกุลสองนันเองซึ่งเขา มาเบิงบรรยากาศกันเนาะบรรยากาศอากาศโคตรดีเลยโคตรเย็นหลังจากที่เฮาพักผ่อนอยู่บุรุกูส่งแล้วเนาะเฮาก็พ <rivalry> ากันกลับเข้ามาอินเตอร์โซนรีสอร์ทอีกเพราะติดใจกับบรรยากาศและก็การบริการของอินเตอร์ซนเลย ขาโบกแท็กซี่อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบโบสบัดแขนโบซ้ายโบโขวาโบไอวันไปโบกอะไรวัโบโโบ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 โ

ก็พากันออกเดินทางกับเวียงแต่ว่าตนกับบดไดทายเพราะว่าเมื่อยเพียแหงคือนอนตลอดทางจนฮอดเวียงเลย,เ,ลยเนาะได้ทาไผ่เบื้องมาฮอนนี่ก็แสดงว่าเบื้องจนจบคลิปแล้วแล้วสำหรับทริปนี้ทริปเขาดาวสามมือส่งคืนอยู่วางเวียงกะจะขออวยพรให้คนที่เข้ามาเบิ้งคลิปนี้เนาะโุคดีปีใหม่ มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเดอ้อปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสำหรับวันนี้กับบ๊ายบายลาไปก่อนแฮปปี้ e น y e อย์